สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือที่เข้มข้นมากๆเล่มหนึ่ง อายัดอำมหิต หรือ Red Notice ของ Bill Browder ครับ คือมันไม่ใช่แค่นิยายนะ แต่มันเป็นเรื่องจริง
ใช่ค่ะ เป็นบันทึกการต่อสู้จริง ๆ ที่แบบว่าต้องเดิมพันกันด้วยชีวิตเลย
ครับ จากข้อมูลที่เราดูมาเนี่ย ทั้งบทสรุปบทวิเคราะห์ต่างๆ วันนี้เราอยากจะมาแกะรอยกันว่านักลงทุนอเมริกันคนหนึ่งเนี่ยเขาเปลี่ยนไปได้ยังไง จากคนที่เข้าไปหากำไรในรัสเซีย
อือหือ
กลายมาเป็นคนที่ต้องมาท้าทายอำนาจมืด ต้องมาสู้กับคอร์รัปชันหลังจากเจอเรื่องสะเทือนใจครั้งใหญ่
ค่ะ เริ่มที่คุณบิลบราวเดอร์ก่อนเลยนะคะ คือเขาเป็นนักลงทุนต่างชาติที่ดังมากในรัสเซีย ยุคหลังโซเวียตล่มสลาย
ครับผม
แล้วเขาไม่ใช่แค่มองหาผลกำไร แบบว่าจ้องแต่จะทำเงินอย่างเดียวเขายังมีแนวทางแปลกใหม่
อือฮึ
คือคอยตรวจสอบ เปิดโปงการทุจริตในบริษัทที่ตัวเองลงทุนด้วย
เหมือนเป็นนักเคลื่อนไหวไกลๆในตลาดหุ้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย เพื่อปกป้องผู้ถือหุ้นรายย่อยอะไรแบบเนี้ยแต่ประเด็นคือเขาดันไปเจอเรื่องใหญ่กว่านั้น
ครับ เรื่องอะไรครับ
การคอร์รัปชันที่มันโอ้โหใหญ่มาก โยงใยไปถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐเลย ซึ่งตอนนั้นมันก็เป็นปัญหาใหญ่ในรัสเซียจริง
ครับ แล้วพอเจอเรื่องใหญ่ขนาดนั้น ทางเลือกของเขาก็น่าสนใจมาก
ๆ ใช่ค่ะ ตรงเนี้ยสำคัญมาก คือคนส่วนใหญ่เจอแบบเนี้ยอาจจะถอยดีกว่าเนาะมันอันตราย
ใช่ครับ ใครจะอยากเอาตัวเข้าไปเสี่ยง
แต่เขาเลือกที่จะสู้ค่ะ เลือกที่จะยืนหยัด ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่แบบกล้ามากๆ แล้วก็น่าเศร้าที่มันนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่เป็นแกนหลักของเรื่องนี้เลย
ซึ่งก็คือเรื่องของคุณเซอร์เกย์มาคาเนสกี้
ใช่ค่ะ คุณเซอร์เกย์เมคานิกสกี้ทนายความชาวรัสเซียที่คุณบราวเดอร์จ้างมาช่วยสืบเรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะ
ครับ
คุณเมคานิสกี้เขาเก่งมาก เขาไปเจอหลักฐานสำคัญเลย ที่ชี้ว่ามีกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐนี่แหละ วางแผนกันโกงเรื่องภาษีคืน
โกงกันเท่าไหร่ครับ พอจะจำตัวเลขได้ไหม
ตัวเลขกลมๆ ก็ประมาณ 230 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดนจับนะคะ
กลายเป็นคุณมาคานิตสกีโดนเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ กลายเป็นคนมาคานิสกีถูกจับด้วยข้อหาที่กุขึ้นมา ถูกผังในคุกที่สภาพแย่มาก โดนทรมาน
อื้อหือ
แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตในคุกที่มอสโกแบบเป็นปริศนาด้วยค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ คือคนที่พยายามเปิดโปงความจริงกลับต้องมาเจออะไรแบบนี้
ค่ะ มันสะเทือนใจมาก แล้วการเสียชีวิตของคุณมาคานิสกีเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของคุณบราวเดอร์แล้ว แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ไปเลย ของการใช้อำนาจแบบผิดๆ ความไม่ยุติธรรมในรัสเซียที่คนทั่วโลกจับตามอง
ครับผม
เหตุการณ์นี้ล่ะคะที่เป็นเหมือน เชื้อเพลิงทำให้คุณบราวเดอร์ตัดสินใจเปลี่ยนเป้าหมายชีวิตเลย
เปลี่ยนยังไงครับ
เขาทุ่มเททุกอย่างเลยค่ะ ทรัพยากรเวลาเดินสายรณรงค์ในเวทีโลกเลย เพื่อทวงความยุติธรรมให้คุณมาคานิสกี แล้วก็เปิดโปงคนที่อยู่เบื้องหลัง
คือจากนักลงทุนกลายมาเป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนเต็มตัว
ใช่ค่ะ เป็นตัวอย่างเลยว่าคนคนหนึ่งเนี่ยก็ลุกขึ้นมาท้าทายอำนาจรัฐใหญ่ ๆ ได้ ถึงแม้จะรู้ว่าต้องเจออะไรบ้าง ทั้งขู่ ทั้งใส่ร้าย หรือแม้แต่โดนไล่ล่าผ่านกฎหมายระหว่างประเทศก็มี
ครับ และมีประโยคนึงที่ผมอ่านเจอในหนังสือที่บราวเดอร์เขียนไว้ มันจับใจมาก เขาบอกว่า ผมไม่ได้ทำเพื่อเซอร์เกย์เพียงคนเดียวอีกต่อไป ผมทำเพื่อทุกคนที่ไม่สามารถต่อสู้เพื่อตัวเองได้
ประโยคนี้ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ มันคือหัวใจเลย มันแสดงให้เห็นเลยว่าการต่อสู้ของเขา มันพัฒนาไปจากเรื่องส่วนตัวจากการอยากทวงความยุติธรรมให้เพื่อนร่วมงาน
ครับ
มันขยายไปสู่ภารกิจที่ใหญ่กว่านั้นแล้ว คือสู้เพื่อหลักการเพื่อสิทธิมนุษยชน เพื่อเป็นเสียงให้คนที่ถูกกดขี่ที่ไม่มีทางสู้ทั่วโลก
เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น ๆ ด้วยนะครับ ว่าอย่ายอมแพ้
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนแสงสว่างว่าคนธรรมดาคนหนึ่งก็สร้างความเปลี่ยนแปลงได้นะ ยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้องได้ แม้จะยากลำบากก็ตาม
ครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ของเรื่องราวที่มันทั้งซับซ้อน ทั้งน่าตกใจ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจมาก ๆ จากหนังสืออายัดอำมหิต
ค่ะ อ่านแล้วจะเห็นภาพเลยว่า การสืบสวน การต่อสู้ทางกฎหมาย การเมืองระดับโลก แล้วก็อันตรายที่ต้องเจอเวลากล้าเปิดโปงความจริงเนี่ย มันเป็นยังไง
ครับผม
แต่เรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะคะ
คำถามอะไรครับ
ก็คือในโลกที่บางทีระบบยุติธรรมทางการ มันอาจจะปกป้องคนที่ออกมาพูดความจริงได้ไม่เต็มที่ หรือให้ความเป็นธรรมได้ไม่เสมอไป แล้วสังคมเราหรือแม้แต่ตัวเราเอง จะมีกลไกอะไรอีกบ้างที่จะมาช่วยตรวจสอบ ช่วยถ่วงดุลอำนาจพวกนั้น
อืม น่าคิดมากครับ
แล้วเราจะสร้างความมั่นใจสร้างความปลอดภัย ให้กับคนที่กล้าหาญเหล่านี้ได้ยังไง เพื่อให้เขากล้าที่จะยืนหยัดเพื่อความจริงต่อไปได้อะค่ะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ